นี้วันพระ ให้ละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใส ให้รวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะ ให้บุญรักษา พระคุ้มครอง ให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงาน จงทุกท่านทุกประการเทอญ Siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ ขอให้กิจการงานสำเร็จ Siddhi kāriyā tathāgato ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ Siddhi tejo jayo niccaṃ ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน Siddhi lābho nirantaraṃ ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน Sabbasiddhi bhavantu te ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่านเทอญ